ดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราพอดีผมมาแถวหทัยราษฎร์มาสะดุดร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้าน ราชานาคราชพอดีผมว่าจะ ขอเช่าแม่พระธรณีเพื่อไปถวายพระ ไปถวายวัดนะครับ เพื่อให้คนได้ไปกราบไหว้บูชา ในยุคนี้เนี่ยคนลำบากเยอะก็อาจจะคนที่นับถือแม่พระธรณีจะได้ มีที่พึ่งทางใจนะฮะเนี่ยพอดีผ่านมา ผมมาเดินดู ผมกะว่าราคาน่าจะแพงมาก แต่ไม่แพงนะท่านผู้ชม ราคากันเองมากแล้ว พี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาน่ารักมากเลยอ่ะ ทั้งลดทั้งแถมเลย เยอะมากจริงครับท่านผู้ชม เข้าไปดูแล้วของเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมองค์นี้ที่ผมจะเอาไปไว้ที่โรงงาน ส่วนอีกองค์เนี่ยเหมือนกันเนี่ย ก็จะเอาไปถวายวัดเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ไม่มีที่พึ่งหรืออะไรได้มากราบไหว้ขอพรจากแม่พระธรณี ซึ่งเป็นเทพที่ผมนับถือนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะไปไว้วัดไหนที่เขาจะ พอให้เราเอาไปถวายได้นะครับ ลองดู โอ้โห สวยทุกชิ้นเลยเนี่ย อันนี้พญานาคนะครับ มีหมดนะฮะพญานาค ตอนแรกนึกว่าแพงท่านผู้ชมไม่แพง ตั้งแต่ เรียกว่าทุกปางเลยดีกว่าท่านผู้ชม มีหมดนะ ก็มาดูแล้วจะเข้าใจว่า ควรจะ แบบไหนเนาะ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความศรัทธา อันนี้ถ้าเราศรัทธา เราทำเหมือนกับโบราณที่บอกใครกินใครอิ่มประมาณนี้ฮะอยู่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ว่าเป็นความเชื่อของผมนะฮะว่าผมนับถือแม่พระธรณี ซึ่งแม่พระธรณีเนี่ยถ้า เรียกว่า เป็นเทพผู้ค้ำฟ้าค้ำดิน เพราะนั้น ตราบใดที่มนุษย์ยังเดินอยู่ในผืนดินเนี่ย ก็การกราบไหว้เคารพบูชาแม่เนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะครับ ผมนับถือแม่มาก แล้วก็ ผมคิดว่าโชคลาภสิ่งดีๆที่ผมได้มาเนี่ย ได้มาจากแม่พระธรณีของผมเยอะมากนะครับ คือเจ้าของร้านเนี่ยชื่อเจเล้งนะครับนี่ครับมาแล้วครับเจเล้ง
สวัสดีค่ะ
ดีครับท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะฮะเจเล้ง น่ารักมากเลย แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาอุดหนุนเจเล้งเพราะว่าตอนแรกดูนึกว่าแพงมากอ่ะ แต่จริงๆไม่แพงนะครับ